แม่กิ่งให้ดูภาพมิ้วน้อยของเราค่ะ ภาพมิ้วน้อยของเรา แอบนอนเปในกรง ตอนแรกแม่กิ่งก็ไม่คิดว่าเขาจะนอนเปกันพอดีแม่กิ่งก็เลยผูกเปให้ลูก เหมือนกับที่โซนสวนหย่อมค่ะผูกในกรง นี่ค่ะกรงเขาก็จะเป็นแบบนี้แม่กิ่งก็จะผูกผูกในกรงให้เขา แล้วเขาแอบมานอนในเป ส่วนอันนี้แม่กิ่งก็มีเหมือนกันค่ะ อันนี้แม่กิ่งก็ทำเปให้ลูกเหมือนกัน เปยวนนะลูกนะเปยวนด้วยฝีมือแม่เอง เศษผ้าบ้านเราที่เรามี แม่กิ่งก็ตัดหัวตัดท้ายตัดเป็น รูแล้วก็เอาเชือกมัดค่ะ ก็ปูให้ลูกนอนทำเปให้ลูกนอน ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมานอนกัน ดีใจค่ะที่ลูกมานอนเป เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเป บ้านเรามีผ้าเยอะ ก็มีนะคะมีมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านก็อยากจะซื้อเปให้แม่กิ่งเหมือนกันแต่ว่าแม่กิ่ง บอกว่าเด็กๆไม่ค่อยจะนอนกัน แต่ว่าก็ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะจะได้ประหยัดตังค์เพราะว่า เรามีเศษผ้าแล้วก็เอาเศษผ้านี่แหละทำเอา แม่แม่กิ่งก็จะทำไว้ทุกกรงเลยค่ะ ทำไว้ทุกกรงเผื่อพวกเขาจะนอนกันแต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าเขานอน เนี่ยค่ะ หลับหลับสนิท หลับสนิทแม่มาเปิดกรงก็ไม่ตื่น สองพี่น้องปั้มอะไรกันฮะ เอ้าแล้วใครทำที่นอนร่วงอ่ะเนี่ยฮะ ทำที่นอนสีชมพูร่วงทำไม ใครทำร่วงลูกใครทำร่วง ปั้มกันค่ะ กระโดดโลดเต้นกันสนุกสนานแล้วก็ คงเอาเท้าเขี่ยลงมา ที่นอนก็เลยร่วงลงมา เป็นกีฬาที่สนุกของ แต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละคู่แต่ละคู่ค่ะ แต่ตอนนี้ขอดูคู่ทองทวีกับทองมณีก่อนค่ะ ปั้มบนเบาะก็ได้ลูกปั้มบนเบาะก็ได้ นะ ปั้มบนเบาะจะได้ไม่เจ็บตัวนะ ปั้มกันในอุโมงค์ ดูหัวชนกันหัวชนกันอุ้ย ยิ่งโตยิ่งน่ารักค่ะคู่นี้ สามพี่น้องเขาเนี่ยสามพี่น้องเด็กนครสวรรค์ยิ่งโตยิ่งสวยหล่อแล้วก็น่ารักค่ะ ตอนนี้กำลังเต็มเต็งโดยเฉพาะทองทองมณี เพราะว่าทองมณีน้องจะกินเก่งแล้วก็น้องก็มุดกินข้างนอกข้างในหลังบ้านในบ้าน เห็นพวกเขามีความสุขก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ตัดสินใจรับพวกเขามา ถ้าแม่ไม่รับพวกหนูมาป่านนี้หนูก็คงอยู่ที่นครสวรรค์นะลูกนะ แต่จะอยู่ยังไงนั้นก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยค่ะชายน้อย ชายน้อยของเรา ทองพูนน้อง น้องชายของ สองสาวใช่ไหม เก่งเก่งมากค่ะทุกวันนี้ ขอหล่อกันครับแม่ครับ ผมขอหล่อกันครับ ลีลาเยอะลีลาเยอะ แม้แต่แต่งตัวยังลีลาเลยฮะ ลีลาท่านอนแอบดูหน้าบ้านค่ะ ลีลาลีลาแอบมองหน้าบ้าน ของหนุ่มน้อย ทองพูน ทองพูนกับพี่ถุงทอง เผยอีกหน่อยโตกว่าพี่ถุงทองแล้วเนี่ย พี่ถุงทองน้องๆแซงหมดแล้วนะลูกน้องๆโตแซงหมดแล้วอ่ะกระโดดใส่แม่กระโดดใส่แม่ กระโดดขึ้นเกาะแม่ค่ะ ฮะทำไม ทำไมทำไมชอบเกาะแม่อ่า ทำไมล่ะลูก ฮะ ฮะทำไมชอบกระโดดขึ้นเกาะแม่เราเนี่ย เหมือนพี่ทองหยดเลยทำตัวเหมือนพี่ทองหยดเลยกระโดดเกาะเนี่ย ฮะ แต่ละคน ตื่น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 แล้วเหรอลูก ตื่นทำไมไม่ลืมตาล่ะหืม พี่เขาไปกวนใช่ไหม พี่ไปกวน ดูนะคะ จริงๆยังไม่อยากตื่นแต่พี่เขากวน อ่ะกวยเปให้น้องแล้วลูกกวยเปให้น้องนะ นะกวยเปให้น้องนะ ไปเร็ว อ่ะกวยเปกวยเป หนูยังไม่อยากตื่นพี่ หนูขอนอนต่อก่อน